สวัสดีค่ะพี่แจ็ค
สวัสดีค่ะพี่เจต
วันนี้พี่แจ็คมาทำอะไรคะ
วันนี้จะทำคลิป thank you ลูกค้า แล้วก็เพื่อนๆใน Socialcam แล้วก็แฟนเพจ Facebook ที่เนื่องในโอกาสครบ follow พี่ครบ สองหมื่นสามพัน follow แล้วก็เนื่องในโอกาสครบรอบ
และก็
สาม ปีของทางร้านเดือนสิงหาพอดีครบรอบ สาม ปีนะคะ
แล้วพี่แจ็คจะทำคลิปอะไรคะ
อืม พี่แจ็คก็ จะมีจะทำคลิปมีลูกค้าบอกว่าหน้าเหมือนพี่เบิร์ดอืมแต่พี่แจ็คว่าหน้าเหมือนก้อยรัชวินนะ เออเขาบอกว่าหน้าเหมือนพี่เบิร์ดพี่ก็เลยจะ cover เพลงของพี่เบิร์ดแล้วก็อยากให้พี่จิตรเล่นเป็นดาเอนโดฟินนะคะ
ดาตอนไหนคะ ตอนขึ้นอืดหรือเปล่า
ตอน ตอนอืดนะคะ แล้วก็เอาฮาๆนะคะ ขอบคุณพี่จิตรมากเดี๋ยวยังไงติดตามแจ็คกับพี่จิตรนะคะ เจอกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถึงลมก็รู้ว่าฉันยังมีมือของเธอ
ถึงฉันนั้นพลั้งหรือพลาดอะไรไปอย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย
และทุกๆครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไหร
ก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมาและพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ
อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ
มีแต่คิดถึง มีแต่คิดถึง
จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิด
นึกที่ไร ก็ยิ้มทุกที
หวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝาก
อยากให้เธอได้อยู่ตรงนี้คิดถึงเธอ
คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ